ในการเดินทางจะกลับกรุงเทพครับ วันที่ 16 เมษายนครับ ขณะนี้เป็นเวลา 8:55 น.รถเที่ยว 9:30 น.ครับบขส.สารคามครับ จำหน่ายตั๋วกรุงเทพโคราชชัยภูมิหนองคายบ้านไผ่ บรรยากาศการกลับเข้าไปสู้งานต่อที่กรุงเทพครับผม ขนส่งมหาสารคาม แดดแจ่มเลยวันนี้ ค่อนข้างเงียบอยู่นะครับข้างใน ถนนชัยเดินรถ นครชัยแอร์จอดอยู่ฝั่งนี้แล้วครับ บรรยากาศในขนส่งมหาสารคามครับ 8 โมงกว่าเกือบ 9 โมง แดดแรงแต่เช้าเลย ซื้อตั๋วเที่ยว 9:30 นตอนนี้ 9:34 แล้วรถยังไม่เข้าท่าเลย จะได้กลับกี่โมงไม่รู้เนี่ย วันนี้วันที่ 16 เมษายน ปี 2568 ครับ เทศกาลสงกรานต์หยุดต่อเนื่องยาว ก็ถึงเวลาต้องกลับไปสู้งานต่อแล้วครับบขส.มหาสารคามครับ จะได้กลับกี่โมงเนี่ย 9:35 แล้วครับรถยังไม่เข้าท่าเลย ยังไม่เข้าบขส.เลยครับ รอต่อไป เดินทางกลับไปสู้งานจากสารคามเข้ากรุงเทพครับผม เจอกันที่กรุงเทพครับ ดูบรรยากาศ ขนส่งมหาสารคามครับผม บรรยากาศการเดินทางกลับไปกรุงเทพนะครับวันที่ 16 รถหวานเย็นครับ สีชมพู การเดินทางครับผมบันทึกบรรยากาศความทรงจำ 16 เมษายน ปี 68 ครับ ขนส่งมหาสารคามครับ คลองสมทวิน ไปแล้วรถหวานเย็น ร้อยเอ็ดอุดรธานี นิลานพญา นาคราชครับ ลานพญานาคราชที่มาถ่าย มาทุกครั้งก็จะต้องมาถ่ายตรงนี้นะครับ หน้าบขส.มหาสารคามครับ บันทึกความทรงจำครับ สงกรานต์ปี 68แมลงภู่ตอมดอกไม้ ลานพญา นาคพ่นน้ำหน้าบขส.มหาสารคามครับ อันนี้ยังไม่พ่นน้ำครับ พามาชมบรรยากาศครับผม บันทึกความทรงจำไว้หน่อย มาปีละครั้งสองครั้งครับ ปีใหม่สงกรานต์ อันนี้ดอกไม้หมดละร่วงไปหมดละ มาเที่ยวก่อนช่วงปีใหม่ดอกไม้สวยสวย นี่ดอกไม้ตายหมด คือเสริมไทยเดิมนะครับเสริมไทยพลาซ่า เมื่อก่อนนี้คืออยู่ตรงเนี้ยก่อนที่จะย้ายไปเป็นเสริมไทยคอมเพล็กซ์ตรงมอใหม่สารคาม อันนี้ลูก โอ้ลูกอันนี้กินได้นะครับเนี่ย กินได้นะครับเนี่ย หวานดี กองสมทวินครับ เสริมไทยพลาซ่าเดิมครับ ก่อนที่จะเป็น เสริมไทยคอมเพล็กซ์ ที่ย้ายไปทางด้าน มอสารคามข้างในโน้นครับทางบิ๊กซีทางมอใหม่นะ อันนี้ กลายเป็นเสริมไทยคอมเพล็กซ์ไปแล้ว สวัสดีทุกท่านนะครับ โอเค เดี๋ยวก็จะเข้าเซเว่นหน่อยครับ ไปหลบร้อนหน่อย มาเที่ยวชมบรรยากาศหน้าบขส.มหาสารคามครับผม วันหยุดสงกรานต์ เทศกาลสงกรานต์ครับกลับบ้านมา เที่ยวสงกรานต์ แล้วก็จะกลับไปสู้งานต่อครับวันที่ 16 เมษายนปี 68 โอเคครับผม bye bye ครับ bye bye ครับทุกคนสวัสดีครับโชคดีปีใหม่ไทยวันสงกรานต์ครับทุกท่าน รถเสริมกรุงเทพอุบลครับ ซื้อจากตรงนี้นะครับ จุดจำหน่ายตั๋ว
กระเป๋าสัมภาระเอาวางไว้เลยคุณเลือกตรงนั้นนะครับเก็บให้
ครับ
เอาเลยตามสบายเก็บทีไปเร็วๆ เอาวางไว้ให้เดี๋ยวเก็บให้ขึ้นไปเลย กระเป๋านิ้วไว้คุณแล้วคุณไหน
โทษครับ